Finalmouse นะครับทุกคนชื่อที่เมื่อหลายคนได้ยินประมาณ 6 ปีก่อนเนี่ยสมัยที่ Fortnite กำลังบูมบูมแบบกำลังฮิตๆเนาะใครที่มี Finalmouse อ่ะคือแบบ you are him อ่ะ you are that guy อ่ะแบบคุณโคตรจะเท่เลยเว้ยแต่ถ้าสมัยนี้เหรอ <laughs> เอ้ามึงก็มีเหมือนกันเหรอ เอ้ามึงเมาส์มึงเหลืองหรือยังวะ <laughs> และคลิปนี้นะครับก็คือ Rise and Fall of Finalmouse นะครับหรือว่าจุดสูงสุดจนถึงจุดต่ำสุดของ Finalmouse นั่นเอง ไปดูกัน ผมรู้เว้ยว่าช่องผมอะไม่เคยทำรีวิว Finalmouse เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะซื้อเก็บแทบจะทุกตัวซื้อใช้งานแทบจะทุกตัวหลังจากที่พวกแบบ Starlight ออกมาเนาะแต่ว่าทุกคนดูคลิปนี้จบเนี่ย ทุกคนจะรู้เหตุผลเว้ยว่าทำไมผมถึงไม่ทำรีวิว Finalmouse นะครับ เรื่องทั้งหมดของ Finalmouse เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปปีประมาณ 2014 จนถึงปี 2016 เนาะถามว่ามันเก่าแค่ไหนนะครับ ปีนั้นอ่ะก็คือปีที่เยอรมันได้แชมป์ World Cup ไปเนาะโซเลสกัดคิเอลินีนะครับแล้วก็ผมมาตอนนี้อายุ 28 ใช่ไหมย้อนกลับไปเมื่อประมาณเท่าไหร่อ่ะ11 ปีที่แล้วผมก็เพิ่งจะ 17 อะไรประมาณนี้เนาะเอาเป็นว่ามันก็เริ่มก่อตั้งมานานแล้วนะครับเขาไม่ได้เพิ่งก่อตั้งมาเมื่อไม่นานมานี้เนาะปีนั้นอ่ะช่วงนั้นนะเนาะเขาก็ออกพวกแบบ Finalmouse Ergo Finalmouse Classic Ergo แล้วก็พวกแบบ Classic Ergo 2 ออกมานะครับ ซึ่งณตอนนั้นอ่ะมี Pro CS ที่โด่งดังคนหนึ่งเขาใช้ Finalmouse ในวันที่ Finalmouse เนี่ยยังไม่ได้ mass ด้วยซ้ำเนาะก็คือ Scream เนี่ยทุกคนเขาใช้แบบClassic Ergo เนาะแล้วก็ปีต่อๆมาเนี่ยเขาก็ออกรุ่นใหม่ออกมานะครับ รอบนี้เป็นทรงสมมาตรเนาะก็คือ Finalmouse Tournament Pro นั่นเองทุกคน ซึ่งมันเป็นรูปทรงต้นแบบนะของผู้แบบ Ultralight X Starlight 12 นะครับ หรือว่ารูปทรงสมมาตรของทาง Finalmouse นั่นแหละ หลังจากตัวนี้ออกมานะครับ เราก็จะเจอพวกแบบ Scream 1 Scream 2 ใช่ไหม Ultralight Pro Ultralight Sunset Ultralight Phantom นะครับ จนมากระทั่งปี 2018 นะเขาออกเมาส์ตัวหนึ่งออกมาที่ปฏิวัติวงการ gaming mouse ไปตลอดกาลเลยเว้ย ก็คือ Finalmouse Ninja Air 58 นะครับ เป็นเมาส์มีสายน้ำหนักเบา 58 กรัมนะครับ มีรูเนาะแบบตัวแรก ๆ ของโลก ถ้าไม่ใช่ตัวแรกของโลกเว้ย คือ 58 กรัมนะสมัยนั้นอะปี 2018 อะ แม่งไม่มีเว้ย คือถ้าเกิดคุณอยากได้น้ำหนักเบาขนาดนั้นอะคุณก็ต้องไป Finalmouse เท่านั้น ซึ่งราคา resale นะตอนนั้นในประเทศไทยของเราอะเนาะแม่งแบบ 30K อะ <laughs> get ป่ะ ถ้าเกิดคุณแบบมี Finalmouse Ninja Air 58 ในไทยอะคือคุณโคตรจะเท่เลยเว้ย คือผมเชื่อเลยว่าถ้าทุกคนทันสมัยนั้นนะเนาะ คุณจะเห็นโปร Fortnite หรือว่าสตรีมเมอร์ใช้กันแบบครึ่งโลกอะทุกคน พวกแบบ Ninja Tfue Clix Bugha เอาไปนว่าโปรประมาณสักประมาณ 80%ของ Fortnite อะใช้ Finalmouse Air 58 หมดเลยเว้ย มันเป็นเมาส์ที่พูดได้ว่าปฏิวัติแล้วก็มี Impact ต่อวงการ Gaming Mouse มากเลยเว้ย คือหลังจากเจ้าตัวนี้ออกมา หลายๆแบรนด์เขาก็พยายามทำให้แบบเมาส์มีรูเหมือนกันน้ำหนักเบาเหมือนกันออกมาพรึบเลยเว้ยสังเกตได้จากตัวแรกที่แบบออกมาหลังตัวนี้เนาะก็คือ Gores Modeo นะครับก็ทำให้บริษัทดังไปเลยเว้ยซึ่งหลังจากที่เจ้าตัว Ninja Air 50 เองเนี่ยประสบความสำเร็จไปมากมายใช่ไหม Finalmouse ก็ได้รับ feedback ว่าตัวเมาส์อ่ะมันใหญ่ไปหน่อยบางคนที่แบบมือเล็กเนี้ยมันใช้ไม่ถนัดเขาก็รับฟังนะเขาเลยออกตัวใหม่ออกมานะครับก็คือ Finalmouse Ultralight 2 Cape Town นะไอตัวครีมที่สายสีส้มอ่ะทุกคนน่าจะเคยเห็นในกลุ่มแบบขาย gaming gear เนาะซึ่งไอตัวนั้นอ่ะเป็นเมาส์ไซส์เล็กตัวแรกๆนะครับแล้วก็หนักเพียงแค่ 52 กรัมเท่านั้นเองเว้ยคนที่แบบว่ามีชื่อเสียงแล้วก็ใช้เจ้าตัว Ultralight 2 Cape Town เนี่ยคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ASUS นั่นเองทุกคนเขาใช้แบบตัวนี้นานมากๆเว้ยก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเนาะซึ่งในจุดที่ทุกคนคิดว่า Finalmouse อ่ะก็คงไปไกลมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ แต่ทุกคนคิดผิดเว้ย <laughs> เพราะว่าเขาออกเมาส์รุ่นใหม่ออกมานะครับเป็นซีรีส์ Finalmouse Starlight 12 เว้ยทุกคนซึ่งจะแบบอิงมาจากเทพ 3-4 องค์เนาะมีแบบซุดมีเฮดิสอาคิลิสแล้วก็เอริสนะครับเป็นแบบไอสีขาวสีแดงสีทองแล้วก็สีดำนั่นแหละที่แบบถ้าทุกคนทันสมัยนั้นทุกคนจะรู้ว่าเป็นเมาส์ที่ hype แค่ไหนมี Impact แค่ไหนเว้ยแต่ว่าถ้าทุกคนไม่ทันยุคนั้นก็เสียใจด้วยนะครับคุณไม่ได้พบเจอความยิ่งใหญ่ของ Finalmouse ณจุดนั้นเว้ยซึ่ง มันจริงนะนั่นคือจุดที่แบบยิ่งใหญ่ แทบจะที่สุดของ Finalmouse เลยเว้ยเพราะว่าแม่งเป็นเมาส์ที่แบบเปิด pre-order มาไม่ถึง10วิก็หมดอะแล้วก็ราคา resale อะไอตัวสีแดง Hades หรอหรือว่าจะไม่ได้หรือว่าอะไรสักอย่างอะนั่นแหละแม่งแบบราคา 40K บวกในไทยอะณสมัยนั้นนะครับผมก็เป็นหนึ่งคนที่ซื้อ Zeus Small มาตอนนั้นประมาณแบบ 20K กว่าๆมั้งผมไม่แน่ใจนะครับแบบแพงมากอะคือจุดนี้แม่งเป็นจุดที่แบบ peak ของ peak ของ peak ของ Finalmouse อะเพราะว่าไม่ใช่แค่มันแบบมันเท่อะไรอย่างงี้นะแต่ว่ามันเป็นเมาส์ไร้สายชุดแรกของ Finalmouse ด้วยแล้วก็มันไม่ใช่แค่ไร้สายเว้ยทุกคนมันเป็นเมาส์ที่เปลี่ยนจากเมาส์พลาสติกมาเป็นแมกนีเซียมอลลอยซึ่งสมัยนั้นไม่มีใครทำทุกคนไม่รู้หรอกเว้ยว่าแมกนีเซียมอลลอยบนเมาส์อะที่มันใช้เหล็กอะแม่งเป็นยังไงถ้าคุณไม่ซื้อ Finalmouse คุณก็จะไม่ get feeling นั้นเลยเว้ยซึ่งมันแบบนะปฏิวัติอีกแล้วปฏิวัติวงการ gaming mouse อีกแล้วให้หันมาใช้แมกนีเซียมอลลอยนะครับซึ่งผมก็เคยได้ลองมา3ตัวนะในซีรีส์นี้นะครับก็คือ Zeus เนาะPhantom นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับอันนี้เป็นรุ่น collab จาก Tens นะครับทุกคนเป็นสีเงินที่สวยมากซึ่งถ้าทุกคนติดตามผมมานานเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าผม main เมาส์ตัวนี้เนี่ยมานานมากๆเว้ยแต่สำหรับผมนะ นี่คือช่วงเวลาสุดท้ายนะครับที่ Finalmouse อ่ะอยู่ในจุดสูงสุดเพราะว่าหลังจากนี้มันคือจุดตกต่ำของ Finalmouse เว้ย คือไอ้ยุคนี้เนี่ยเอาตามจริงไหมผมรู้สึกว่า Finalmouse แม่งทำอะไรก็ผิดอะแบบทำอะไรก็โดนด่าซึ่งผมว่ามันก็มีเหตุผลที่ดีนะครับว่าทำไมเขาถึงโดนด่าเนาะซึ่งเมาส์ชุดแรกนะครับที่เขาปล่อยออกมาขายในยุคตกต่ำอันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักดีกันอยู่แล้วนะครับก็คือ Finalmouse Ultralight X ไว้ทุกคนที่มันมีสี Phantom แล้วก็ Guardian นะเนาะซึ่งในวันแรกที่เขาโปรโมทเนี่ยเขาบอกว่าไอซีรีส์อันนี้นะทุกคนสามารถสั่งได้ตลอดเวลาไว้อาจจะแบบไม่ได้ in stock กันถึงขนาดว่าคุณสั่งไปแล้วจะมี Grab มาส่งถึงหน้าบ้านคุณก็ <laughs> ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่หมายความว่าเขาจะเปิด pre-order ตลอดเวลาเป็น batch batch ตลอดเวลานะครับ อาจจะทุกประมาณแบบเดือน 2 เดือนอะไรอย่างนี้เนาะ คือแบบมีให้สั่งตลอดเวลา เขาก็ให้แบบอินฟลูเอนเซอร์นะ แบบยูทูบเบอร์หลายคนนะครับโปรโมทเรื่องนี้ว่าสั่งได้ตลอดเวลา
But this is going to be a continued production mouse.
These will be continuous production models.
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว มันกลับไม่มีสิ่งนั้นเลยเว้ย เพราะว่าเขาปล่อยออกมาแค่ประมาณ 2-3 batch นะครับทุกคน แล้วก็ส่งไปให้ตัวแทนจำหน่ายแบบทั่วทั้งโลกอะเนาะ แล้วก็หลังจากที่แบบไอ้พวกนี้ขายหมดแล้วอะคุณก็ไม่สามารถซื้อได้อีกแล้วเว้ย เพราะงั้นไอซีรีส์ตัวแรก Ultralight X กันเนาะ หมดแล้วหมดเลยเว้ย ไอคำสัญญาที่เขาบอกว่าจะมีของพร้อมให้ pre ตลอดเวลาเนี่ย ไม่เคยเป็นความจริงเว้ยทุกคน เออ อันนี้คือบาปอย่างแรก ไม่พอนะครับ มันยังมีบาปต่อไปอีกเว้ยก็คือเขาเปลี่ยนจากตัวแมกนีเซียมอลลอยเนี่ยมาใช้วัสดุเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ composite ครับ ซึ่งณวันนั้นอ่ะที่แบบผมได้ยินครั้งแรกทุกคนได้ยินครั้งแรกมันก็ฟังดูโคตรจะเท่เลยใช่ไหมแบบใช้คาร์บอนไฟเบอร์วัสดุเดียวกันนะ กับพวกแบบ spacecraft อะแบบอะไรนะยานอวกาศ เกรดเดียวกับซุปเปอร์คาร์เกรดเดียวกับ military grade อะไรอย่างงี้เนาะมันดูเท่เว้ยน้ำหนักมันก็เบาใช่ไหมแต่หลังจากที่ผมได้ลองไอตัว Ultralight X ชุดแรกอะเนาะแม่งเป็นเมาส์ที่ absolute กากเว้ยทุกคน <laughs> แบบแม่งเป็นเมาส์ที่แบบอ่อนแอมากๆ กดและยวบหมดเลย แล้วก็ feeling ของแบบไอตัวโฮด้านข้างอะแม่งลื่นมาก ถ้าเกิดผมไม่ติด grip tape อะผมไม่สามารถใช้ได้เลยเว้ยแม่งลื่นหลุดมือไปตลอด แล้วก็ถ้าเกิดมีเหงื่อนิดนึงบนนิ้วอะแม่งแบบมีรอยมีนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยแบบเป็นเมาส์ที่ไม่รู้ดิแม่ง dog shit มากๆสำหรับผมนะ <laughs> แล้วก็หลังจากที่ทุกคนบ่นไป complain ไปอยากให้มันดีขึ้นใช่ไหมทุกคนคิดว่า Finalmouse เนี่ยเขาจะรับฟังแล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่า <laughs> ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าสู่บ้าน Finalmouse นะครับ ก็คือ Finalmouse Ultralight X Pro Series Taric นั่นเองทุกคน ซึ่งมันเป็นการร่วมมือกันนะครับ ระหว่าง Taric แล้วก็ Finalmouse เนาะซึ่งผมรู้สึกว่าแม่งเป็นการ collab ที่เอาแค่ชื่อ Taric มาโปรโมทเฉยๆอะเพราะว่า shape มันก็เป็น shape เดิมมี 3 ขนาดเหมือนเดิมนะครับ แค่เหมือนเป็นสี Baby Blue นะที่ เปลี่ยนให้เข้ากับ Taric อาจจะเป็นสมัย Cloud9 อะไรอย่างนี้มั้งผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้นะครับไม่ใช่สีเดิมๆของตัว Taric เนาะอันนี้ผมไปทำสีมาใหม่นะครับ เพราะว่า มันมีปัญหาอย่างหนึ่งที่แบบโคตรจะแย่แล้วก็ทำให้ Finalmouse รู้สึกเสียชื่อไปเยอะมากเลยเว้ยคือเมาส์อ่ะมันเหลืองง่ายมากๆนะครับด้วยความที่มันเป็น coating ใหม่มั้งมันจะไม่เหมือนตัว Ultralight X ตัวแรกนะครับมันจะแบบ matte matte มันแปลกๆอ่ะเวลาใช้ไปอ่ะบางคนนะต่างประเทศนะครับเขาใช้ไปแค่ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะแต่ว่าสีแม่งเหลืองเลยเว้ยตัวนี้ของผมอ่ะผมใช้ประมาณไม่เกิน1 week อ่ะก็เริ่มเหลืองแล้วใช้ไปประมาณอีก1 week นะครับแม่งเริ่มดำแล้วจนผมต้องแบบเนี่ยส่งไปทำสีใหม่เพราะว่ารับไม่ได้กับสภาพที่มันเป็นอ่ะแล้วก็จนถึงตอนนี้นะครับไอตัว Taric ของผมอันนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้นานใช่ไหมแล้วผมมาใช้งานอีกทีอ่ะ scroll wheel แม่งหลอนไปแล้วเว้ยผมเลื่อนลงอ่ะแม่งเลื่อนขึ้น ผมเลื่อนขึ้นแม่งกดลงแบบงงมาก <laughs> ทุกคนแบบแย่ แล้วก็ยังไม่พอนะครับเขาก็ยังจะออกไอตัวนี้มาอีกทุกคน อันนี้คือ Pro Series เหมือนกัน แต่เป็นการ collab กันระหว่าง ASUS นะครับ แค่เปลี่ยนจากสีฟ้ามาเป็นสีขาวแดงอันนี้เว้ย ซึ่งถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะ มันก็ยังเหลืองเหมือนเดิม เผลอๆยังเหลืองง่ายกว่าเดิมซะด้วยซ้ำนะครับทุกคนแบบอันเนี้ยผมใช้ไปแค่ ไม่ถึง1อาทิตย์ด้วยซ้ำทุกคนแบบเนี่ยตัวท้ายเมาส์แม่งเหลืองแล้ว ตัวจุดคลิกที่ผมวางนิ้วไปอ่ะแม่งก็เริ่มเหลืองแล้ว แล้วก็ตัว shell ด้านบนอ่ะผมแบบรู้สึกว่าผมตั้งไว้นานมากอ่ะสีมันจะตัดกับตัว side profile ด้านข้างเลยเว้ยเหมือนกับมันหมองไปเองตามกาลเวลาทุกคน ซึ่ง แย่แบบแม่งเป็นซีรีส์ที่ไม่รู้จะออกมาทำไมอ่ะเป็นซีรีส์ที่ทำให้แบบเสียชื่อเสียงไปมากกว่าเดิมเยอะๆเลยเว้ยแต่ว่าทาง Finalmouse เนี่ยเขาก็ไหวตัวทันนะครับทุกคนเพราะว่าตะกี้คือยุคตกต่ำใช่ไหม อันนี้นะครับคือยุค Redemption นะหรือว่าการแก้แค้นของทาง Finalmouse เว้ยเพราะว่าเขาออกเมาส์หนึ่งตัวมา ซึ่งมันก็รูปทรงเดิมแหละทุกคนแต่ว่ามันคือFinalmouse Competition เป็นแบบ raw carbon fiber นะครับไม่มีการลงสีแล้วก็เป็นการเปลี่ยน side profile เนี่ยจากที่มันเป็นรูๆหลายคนบ่นว่าไม่ชอบเนาะเป็น solid side เว้ยซึ่งพอเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เนี่ย แม่งแก้ปัญหาทุกอย่างเท่าที่ Pro Series แล้วก็ Ultra X ธรรมดาเนี่ยมีมาหมดเลยเว้ย coating ดีขึ้นความแข็งแรงดีขึ้นนะครับ side flex อย่างเงี้ยไม่มีเลยแบบไม่มีเลยนะครับเรื่องของความแบบเมาส์เหลืองอะเนาะด้วยความที่มันเป็น raw นะครับยังไงมันไม่มี coating อะมันก็ไม่เหลืองแน่นอนอยู่แล้วเว้ยซึ่งมันเป็นเมาส์ที่ผมชอบมากแบบผม happy มากผมซื้อมาผมไม่เสียดายเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับแบบถ้าเทียบกับไอตัวก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็หลังจากที่ตัวนี้มันแบบประสบความสำเร็จไปอะเนาะหลายคนชอบนะครับเขาก็ออกตัวใหม่ออกมาทุกคนเพิ่งออกมาไม่นานเลยเพิ่งเข้าไทยมาไม่นานด้วยนะครับ Finalmouse Ultra X Prophecy หรือว่ามันก็คือ Competition แหละทุกคนแต่ว่าแค่มี skin ติดตัวนะครับแบบเป็นสีต่างๆเนาะซึ่งมันจะมีทั้งหมด4สีนะครับมันจะมีสีคลิกสี Scream นะครับที่เป็นสีแดงเลือดหมูเนาะสี Tarik ที่เป็นสีเขียวสี Tfue แบบของผมนะครับที่มันจะเป็นม่วงถ้าเกิดโดนแสงนะแต่ถ้าเกิดมันไม่โดนแสงอะไรเยอะเนี่ยมันก็จะออกเป็นแนวแบบสีดำทองๆนั่นแหละทุกคนซึ่งสำหรับผมนะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวเนาะคือไอ้3คนเนี่ย Scream อย่างเงี้ย Clix อย่างเงี้ย Tfue อย่างเงี้ยเข้าใจได้เว้ยที่มันจะอยู่ในซีรีส์นี้เพราะว่า3คนนี้มีประวัติกับ Finalmouse มายาวนานเขาใช้ Finalmouse มายาวนานเว้ย Scream อะแทบจะเป็นคนแรกๆที่แบบทำให้ Finalmouse มีชื่อด้วยซ้ำเนาะแต่ว่า Tarik เนี่ย แอบงงนิดนึงเว้ยเพราะว่าในสมัยที่เขาเล่น CS อยู่เงี้ยเขาก็ไม่เคยใช้ Finalmouse เขาใช้แบบ EC DeathAdder จนแบบเล่น Valorant เงี้ยเขาก็ใช้ DeathAdder V3 Pro ใช่ไหมเขาเพิ่งมาใช้เจ้าตัว X กับ Tarik Pro Series เมื่อไม่นานมานี้เองแต่คนที่แบบใช้ Finalmouse มานานกว่า Tarik นะครับอย่างแบบ Asu แบบ Bugha แบบนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยกับ ไม่มีชื่อในซีรีส์ Prophecy ผมก็เลยแอบงงนิดนึงว่าทำไมถึงมาอยู่ในซีรีส์นี้วะ แค่บ่นเฉยๆทุกคนไม่ได้มีอะไรกับ Tarik นะทุกคนผมก็ชอบดู Tarik เหมือนกันเนาะซึ่งในตัว Prophecy เนี่ยมันก็จะเหมือนเจ้าตัว Raw Competition นะครับแทบจะทุกอย่างเลยเซนเซอร์ก็เหมือนเดิมมี3ขนาดเหมือนเดิมนะครับ Cheetah Lion Classic เนาะแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยก็แทบจะเหมือนกันทุกอย่าง Click Feel ก็เหมือนกันเป๊ะไว้ทุกคนอีกทีมันก็แค่มี skin นะครับมีสีแค่นั้นเอง <laughs> แต่สำหรับผมมาผมรู้สึกผมชอบเจ้าตัว Raw Carbon มากกว่าอยู่แล้วนี่เป็นสีที่ผมรู้สึกว่า clean ที่สุด สวยที่สุดของ Finalmouse เท่าที่ผมจะได้เคยจับมาเลยเว้ย ส่วนรูปทรงเนี่ยคงไม่ต้องพูดอะไรมากใช่ไหม มันก็เป็นเมาส์ทรงแบบแบนๆนะครับ ด้านหน้าก็แบบไม่ได้เตี้ยหรือว่าไม่ได้สูงเกิน ตัว back hump เนี่ยก็ไม่ได้สูงเกินหรือว่าเตี้ยเกินไป ด้านข้างก็จะแบบแฟลตๆไม่ได้มีความเว้าอะไรเยอะเนาะ คือมันเป็นนิยามของคำว่า shapeless mouse ที่แท้จริงอะแบบทุกคนแบบมันสามารถ adapt ไปกับการจับแบบต่างๆของทุกคนได้อย่างดีเลยเว้ย แบบสมมติว่าถ้าคุณแบบ palm grip หรือว่า aggressive claw ใช่ไหม คุณก็ไปเลือกไซส์แบบคลาสสิกนะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณ relax claw หรือว่าจะ pincher อย่างเงี้ย medium หรือว่า lion ก็เหมาะเหมือนกัน หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณ fingertip ไปเลยเนี่ยไซส์ cheetah หรือว่าไซส์ small เนี่ยก็สามารถใช้ได้ดีมากๆ เช่นกันเว้ย คือในแง่ของรูปทรงของตัวเมาส์อ่ะ ผมเป็นแฟนของเขาเว้ย แบบผมจะอวยเรื่องของแบบรูปทรงของ Finalmouse มาตลอดนะครับ แต่ว่าในฐานะแบรนด์แบรนด์หนึ่งเนี่ย นะ I'm not a fan นะครับ <laughs> แบบผมไม่ได้แบบเชียร์ Finalmouse ขนาดนั้นอะคือนอกเหนือจากรูปทรงอะผมเฉยๆเว้ย เออ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้รูปทรงของ Finalmouse จริงๆนะ แล้วคุณไม่ได้แคร์เรื่องของแบบว่า branding อย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณอยากได้ไซส์กลางนะครับ ก็ไปซื้อตัวนี้เลย WLMouse Beast X Pro นะครับ เป็น Magnesium Alloy เนาะ รูปทรงแทบจะ1ต่อ1กับ Finalmouse Lion เลยนะครับทุกคน แต่ว่าแข็งแรงกว่าแบบอะไรต่างๆ สเปคก็ดีกว่าเว้ยทุกคน หรือว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ไซส์เล็กก็ไปซื้อตัวเวอร์ชันมินินะครับ ให้ feel คล้ายๆกัน แต่ว่าจะแอบเล็กกว่านิดนึงแค่นั้นเองเออแต่ผมพูดมาถึงตอนนี้เนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่าผมอาจจะพูดแต่เรื่องดีๆของ Finalmouse แล้วใช่ไหมอาจจะไม่มีเรื่องแย่แล้วนะครับ แต่ทุกคนคิดผิดเว้ย <laughs> เพราะว่าเรื่องแย่ๆมันก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วเนี่ย ก่อนที่ตัว Prophecy จะถูกส่งออกมาเนี่ย ทางบัญชี X นะครับของ Finalmouse Fanpage เนี่ยเขามาโพสต์รูปว่า ถ้าเกิดคุณได้ของคุณไปแล้ว แล้วคุณเจอรอยที่มันอยู่ด้านข้างใต้ปุ่มคลิก 1 คลิก 2 เนาะ เป็นเรื่องปกติแต่ว่าสามารถใช้งานได้แบบไร้ปัญหาเว้ย ซึ่งเออ กูรู้แหละว่ามันใช้งานได้ไร้ปัญหา แต่ว่า <laughs> อีกทีเมาส์ราคา 7-8,000 บาทอะเอาจริงมันก็ไม่ควรมีรอยอะไรอย่างนี้แล้วอะมันควรจะเนียบกว่านี้เออ ทุกคนอาจจะหาว่าผมบ่นนู่นนั่นนี่นะ อาจจะแบบ เรื่องมากอะไรขนาดนี้ใช่ไหม แต่ว่า ผมเป็นผู้ใช้งานจริงเว้ย ผมซื้อ Finalmouse มาเนี่ย ไม่รู้หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ทุกคนแบบเยอะ เอาจริงมันมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าผมขายไปแล้วก็แบบอีกประมาณ 3-4 ตัวนะครับ อาจจะ 5 ตัวด้วยซ้ำเนาะ ผมเสียเงินไปประมาณ เท่าไหร่อะอาจจะเกิน 50K ด้วยมั้งกับแค่ Finalmouse อย่างเดียวนะครับ เพราะงั้นผมมีสิทธิ์บ่นเว้ยแบบผมเป็นผู้ใช้งานจริงอะผมก็อยากบ่นนะเนาะแล้วก็ไม่พอนะครับ ยังไม่จบนะไอ้เรื่องรอยใต้จุดคลิกเนี่ย หลังจากที่คนเข้าไปด่าเยอะๆนะครับไอ้เพจ Finalmouse ที่เป็น Official อ่ะมีแอดมินมาด่า user กลับด้วยเว้ยว่าเออมึงก็ใช้เมาส์กูมานานแล้ว มันก็มีรอยมาตั้งนานแล้วทำไมมึงเพิ่งมาบ่นหลังจากที่ไอ้แฟนเพจอันนี้มาบอกอะไรเงี้ยแบบเออมันก็เถียงกันไปเถียงกันมาจนแบบมีดราม่าเกิดขึ้น Finalmouse เนี่ยบล็อก user ไปหลายคนมากเลยนะครับที่ไปด่า Finalmouse เนาะแบบอาจจะรับไม่ได้มั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแบบตอนนั้นคือดราม่าใหญ่มากเลยเว้ยแล้วมันก็ยังมีเรื่องงงๆอีกนะ ก็คือ Finalmouse อ่ะเขาผลิตตัวแผ่นรองเมาส์ Horizon เนาะที่มันเป็น base กระจกนะครับ แต่ว่าตัวพื้นผิวที่เราใช้งานอ่ะมันจะเป็นแบบผ้าแต่ว่าแข็งเว้ยซึ่ง Basically แล้วนะ มันก็คือแผ่นกระจกที่ไม่มีความสามารถของความเป็นแผ่นกระจกเลย ผมก็ไม่รู้มันจะเป็น innovation ยังไงนะ คือผมก็ยังไม่ได้ลองเองจนกว่าจะได้ลองเอง ผมก็คงแบบไม่ไปว่าอะไรนะครับ แต่ว่าแม่งมีมีมที่แบบคุณยูตะในทวิตเตอร์เขาเอาแบบกางเกงในเขาวิ่งขายอะไปพันไว้กับแผ่น wallhack กันเนาะ แล้วก็ ไปทำมีมว่าเนี่ย Horizon ไม่ต้องไปซื้อใหม่เลยคุณแบบทำอย่างเงี้ยก็ได้ Horizon เหมือนกันนะครับ ก็โดนแบนไปนะครับตามระเบียบ แล้วก็ไอแบบ Centerpiece Pro เงี้ยไอคีย์บอร์ดที่มันมีจออยู่ด้านล่างอะเนาะที่เขาโปรโมทมาหลายปีมากแล้วตั้งแต่ The Last Legend นะทุกคนของตัว Starlight 12 อะก็ยังไม่ปล่อยขายสักทีนะครับ ไม่รู้เขารออะไรอยู่ ช่วงหลังมาก็มีการโปรโมทมากขึ้นว่ามีการพิมพ์โชว์ว่าเสียงเป็นอย่างนี้เอฟเฟกต์ไฟคีย์บอร์ดเป็นอย่างนี้นะครับ แต่คนก็ยังไปด่าเหมือนเดิม <laughs> คน get ว่าคือถ้าเกิดคุณจะซื้อ Finalmouse นะจุดนี้เนี่ยมันมีแค่เอาจริงคุณก็ซื้อได้แค่ตัว Prophecy อย่างเดียวแหละนะตอนนี้นะครับ เพราะว่าอื่นคุณซื้อมือหนึ่งไม่ได้แล้วเนาะซึ่งมันถือว่าเป็นเมาส์ หนึ่งหรือว่า 2 ตัวที่ดีมากๆนะครับ คุณภาพอะไรเนี่ยดีมากเรื่องของ size flex อะไรเงี้ย แบบมันดีขึ้นกว่าตัวแรกๆ เยอะมากๆเว้ยตัว Prophecy แล้วก็ตัว Raw Carbon นะเนาะ ผมชอบมันมากก็จริง ผมซื้อมันมาก็จริง แต่อีกทีผมจะไม่แนะนำ Finalmouse ให้ทุกคนซื้อเด็ดขาดเว้ยเพราะว่าเทียบ คุณภาพกับ value ของมันอะมันไม่คืนทุนด้วยซ้ำอะผมรู้สึกว่ามันคุณภาพไม่ได้เทียบเท่ากับราคา 7-8,000 บาทอะเพราะงั้นนี่แหละคือจุดสูงสุด ลงไปถึงจุดต่ำสุด แล้วก็จุดแก้แค้น แล้วก็ลงไปจุดต่ำสุด <laughs> ก็ Finalmouse นะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะสนุก กับคลิปนี้นะ เออไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ